อ่ะก็กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับสำหรับเย็นๆวันที่ 15 เนาะพรุ่งนี้หลายแนวทางก็จะมาแล้วสำหรับใครที่ตามออมสินนะครับ ออมสินเนาะงวดนี้นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 6 กับ 7 นะครับ ออมสิน 6 7 ตัวเจาะ 6 3 6 4 6 5 นะครับ แล้วก็เบิ้ล 6 6 7 3 7 4 7 5 นะครับ ระวัง 76 ด้วยกันแล้วกัน <laughs> ส่วน 3 ตัวนะครับ ผมมองไว้ที่ 5 6 4 3 6 4 ครับสำหรับออมสินเนาะ ชุดเด่นนะครับ 6 3 6 4 แล้วก็ 7 3 7 4 เน้น 6 รอง 7 นะครับ ระวังเบิ้ล 6 7 จริงๆนะ เจาะ 75 มา 6 7 ทำไงนะครับ ส่วนธกสนะครับ ธกสผมก็จะเด่นที่ 6 กับ 7 เหมือนกันนะครับ 6 7 ตัวเจาะนะ 6 9 6 0 6 1 7 9 7 0 7 1 นะครับ 3 ตัว 9 6 1 เม็ดเดียวนะ เน้น 6 เหมือนกันนะครับ 6 9 6 1 7 9 7 1 อันนี้ก็คือออมธกสนะครับสำหรับธกส เด่นชุดเดียวกันเนาะระวังเบิ้ล6ก็ระวัง 6 7 ด้วยกันแล้วกัน บางทีไม่ได้จับให้นะครับสำหรับธกสออมสินวันนี้ 6 น่าจะมานะ 6 เด่นขนาดนี้นะครับ 6 ธกสออมสินธกสรัฐบาลไทยอาจจะมี 6 นะครับ 6 อะไร <laughs> บนผมเน้น 6 นะครับอ่ะโชคดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่ตามออมสินกับธกสก็มาแบบ สั้นแบบนี้ถ้าลงเป็นคลิป short ก็ดีนะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะครับธกสออมสินจัดไปครับเด่น มี 6 กับ 7 นะครับ เด่นทั้งคู่ครับผมเริ่มแต่ธกสแล้วก็มาออมสินนะครับ โชคดีครับ